เรื่อง ผัวเมียนักสู้ นะ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อธนงและลำดวน ทั้งสองเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรมากนัก แต่สิ่งที่พวกเขามี คือความขยันอดทน และความรักที่มั่นคงต่อกัน ธนงเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงและขยันขันแข็ง เขาทำได้ทุกอย่าง รับจ้างแบกหาม ตัดฟืน ขุดดิน หรืองานหนักแค่ไหน เขาก็ไม่เคยปฏิเสธ ส่วนลำดวนเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยน แต่ไม่เคยอ่อนแอให้ใครได้เห็น เธอทำงานเป็นแม่ค้า ขายขนมหวานในตลาด ถึงแม้กำไรจะไม่มากนักก็ตาม คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งทานข้าวใต้แสงตะเกียง พวกเขาพูดคุยถึงอนาคตที่อยากสร้างมันไปด้วยกัน พี่ธนง พี่ว่าเราจะมีโอกาสมีบ้านหลังใหญ่ๆกับเขาไหมพี่ ลำดวนถาม พลางตักข้าวใส่จานสามี มีสิ ถ้าเราขยันอดทนและไม่ย่อท้อ พี่เชื่อว่าเราต้องมีวันนั้นได้แน่ ธนงตอบ พลางยิ้ม เขามองหน้าภรรยาด้วยความมั่นใจ จ้ะพี่ พี่จะขยันทำงาน เก็บเงินให้มากกว่านี้นะ ลำดวน แค่นี้พี่ก็ขยันมากๆแล้วนะ ฉันกลัว ว่าพี่จะไม่สบายเอา ไม่เป็นไร พี่แข็งแรงดี อีกอย่าง พี่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ ก่อนที่เราจะมีลูกกัน พี่ไม่อยากให้ลูกเกิดมาต้องลำบาก จ้ะพี่ ทั้งสองจับมือกันแน่น นั่นคือคำมั่นสัญญาของพวกเขา ที่จะร่วมกันสร้างอนาคตไปด้วยกัน รุ่งเช้า ธนงออกไปทำงาน รับจ้างแบกของที่ตลาด ส่วนลำดวนก็ตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อนึ่งข้าวเหนียว ขายขนมไทย ทั้งสองยังคงทำงานอย่างหนัก โดยไม่เกี่ยงว่าจะได้เงินมากหรือน้อย บางวัน ธนงรับจ้างขุดดิน ได้ค่าจ้างเพียง100 บาท เขาก็ยินดีรับ หรือลำดวนทำขนมขายได้เพียงวันละ200 บาท เธอก็ไม่เคยบ่น วันไหนฝนตกไม่มีลูกค้า ลำดวนก็ไม่ท้อ พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่ แต่เพราะเป็นคนหน้าตาดี ทำให้หนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบลำดวนเสมอๆ ทั้งที่คนเหล่านั้นต่างก็รู้ว่าลำดวนแต่งงานกับธนงแล้ว แต่ก็ไม่เคยละความพยายาม หนึ่งในนั้นคือทอง เขาเป็นเจ้าของร้านค้าใหญ่ในตลาดฐานะดี วันนี้มีขนมอะไรน่ากินบ้างจ๊ะลำดวน ทองเอ่ยถามขึ้นเหมือนทุกๆครั้งที่แวะเวียนมา ลำดวนจำเสียงทองได้จึงเงยหน้าขึ้นและยิ้มอย่างสุภาพ วันนี้มีขนมกล้วยขนมตาล และก็ข้าวเหนียวสังขยาจ้า ได้ยินแบบนั้นทองก็หยิบขนมขึ้นมาชิ้นหนึ่ง พลางมองลำดวนด้วยสายตากรุ้มกริ่ม ขนมที่ลำดวนทำก็อร่อยอยู่แล้ว แต่คนทำขนมดูจะหวานกว่าอีก ลำดวนชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะเบาๆ <laughs> ขอบคุณจ้ะพี่ทอง แต่ดิฉันมีผัวแล้ว พี่ทองอย่าพูดแซวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ แม้จะได้ยินแบบนั้นแต่ทองก็ไม่เคยยอมแพ้ ผัวลำดวนก็แค่คนรับจ้างธรรมดาธรรมดา ถ้าอยู่กับพี่ ลำดวนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ ลำดวนวางมือจากขนมแล้วเงยหน้ามองชายหนุ่มตรงหน้าก่อนจะพูดเสียงเรียบ ขอบคุณนะพี่ที่มาอุดหนุนขนมของฉัน ฉันเองก็พอใจกับความสุขในตอนนี้แล้ว ผัวฉันก็เป็นคนดี ขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่จ้า คำพูดของลำดวนทำให้ทองหน้าเจื่อนไปเล็กน้อย ก่อนจะหยิบเงินออกมาจ่าย เอาเถอะเอาเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ลำดวนรับเงินค่าขนมมาจากทอง เธอรู้ว่าเขาคงยังไม่เลิกพยายามง่ายๆ แต่ถ้าเธอไม่เล่นด้วยสักอย่าง ความพยายามของทองก็เสียเปล่า เย็นวันนั้น เมื่อธนงกลับมาถึงบ้าน ลำดวนก็เล่าเรื่องของทองให้ฟัง ธนงที่กำลังนั่งซ่อมกระด้งใส่ขนมหวานให้เมียรักก็เงยหน้าขึ้นมอง แล้วลำดวนตอบไปว่าไง ฉันก็บอกไปว่า ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับพี่ ลำดวนพูดยิ้มยิ้ม นั่นทำให้ธนงถอนหายใจออกมา แม้ว่าเขาจะเชื่อใจภรรยา แต่ลึกๆแล้วเขาก็อดคิดไม่ได้ แต่ถ้าลำดวนไม่เลือกพี่ ป่านนี้ลำดวนคงได้แต่งงานกับคนรวยๆ ใช้ชีวิตสุขสบายไปแล้ว ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ฉันเลือกพี่แล้ว และฉันจะไม่เปลี่ยนใจหรอก ธนงมองภรรยาด้วยสายตาอบอุ่น ก่อนจะยิ้มออกมา จ้ะ พี่รักเองนะลำดวน รักมากกว่าชีวิตตัวเองซะอีก แม้จะมีคนพยายามแทรกกลาง แต่ความเชื่อใจของพวกเขาก็แข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกทำลายได้ง่ายๆ เช้าวันต่อมา ทองก็ยังคงกลับมาตื้อลำดวนที่ร้านอีกครั้ง โดยไม่สนใจสายตาหรือคำนินทาของใครทั้งนั้น วันนี้แม่ค้าคนสวย มีขนมอะไรอร่อยๆมาขายบ้างจ๊ะ ทองพูดพลางส่งยิ้ม ลำดวนส่งยิ้มบางๆคืนให้ แต่คราวนี้เธอรู้ว่าถึงเวลาต้องพูดให้ชัดเจนแล้ว พี่ทองจ๊ะ ฉันขอบคุณมากที่พี่มาอุดหนุนขนมที่ร้านทุกวันแบบนี้ ถ้าพี่มาเพราะชอบขนมของฉัน ฉันก็ยินดีขายให้ แต่ถ้าพี่มาด้วยเจตนาอื่น ฉันขอปฏิเสธนะพี่ ถือว่าฉันขอ คำพูดอย่างตรงไปตรงมาของลำดวนนั้นทำให้ทองนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาไม่เคยถูกผู้หญิงคนไหนปฏิเสธชัดเจนแบบนี้มาก่อน ทองเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าและยิ้มบางๆ ไอ้ธนงโชคดีจริงๆ ที่ได้ลำดวนเป็นเมีย ที่ผ่านมา ถ้าพี่ทำอะไรให้เองอึดอัดใจ พี่ก็ต้องขอโทษด้วย ไม่เป็นไรจ้ะพี่ทอง ขอบคุณพี่มากนะ ที่เข้าใจฉัน แต่รสมือทำขนมของลำดวนพี่ก็ชอบมากจริงๆยังไงก็ขอเหมาหมดนี่แล้วกันนะ จ้ะพี่ ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย ทองเอ่ยบอกลำดวนก็รีบจัดขนมใส่ถุงให้ทันทีเช่นกัน จากนั้นทองก็เดินจากไป และไม่กลับมากวนใจลำดวนด้วยเรื่องชู้สาวอีกเลย แต่มักจะให้คนมาเหมาขนมของลำดวนอยู่บ่อยๆ ปีแล้วปีเล่า ทั้งสองยังคงทำงานหนัก จนในที่สุด พวกเขาก็สามารถเก็บเงินซื้อที่ดินผืนเล็กๆได้ แต่ชีวิตไม่เคยง่ายเสมอไป ไม่นานหลังจากนั้น ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น ลำดวนขายขนมได้น้อยลง รายได้ลดลงอย่างกระทันหัน ไม่ต้องห่วงนะลำดวน พี่จะออกไปรับจ้างให้หนักขึ้น เราต้องไม่ยอมแพ้ เพราะเหตุนั้นธนงเริ่มรับงานหนักกว่าเดิม เขาทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ หอบหิ้วร่างกายที่อ่อนล้ากลับบ้านทุกคืน วันหนึ่ง ลำดวนเห็นสามีเดินกลับบ้านด้วยร่างกายมอมแมม ใบหน้ามีรอยช้ำจากการแบกของหนัก พี่ธนง พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เธอรีบเข้าไปพยุงสามี ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พี่แค่ทำงานหนักไปหน่อยเท่านั้นเอง ลำดวนมองสามีด้วยสายตาเป็นห่วง แต่เธอรู้ว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว พี่ไม่ต้องฝืนขนาดนี้ก็ได้นะ เรื่องบ้าน ถ้าเรายังสร้างกันตอนนี้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ ไม่ได้หรอกลำดวน ถ้าพี่อยู่ตอนนี้ ทุกอย่างที่เราทำมาจะเสียเปล่า ลำดวนจับมือสามีแน่น รู้ว่าธนงเป็นคนแบบไหน ถ้าเขาได้ตั้งมั่นอะไรแล้ว ก็มักจะไปให้ถึงที่สุด หลังจากอดทนทำงานหนักมาหลายปี ในที่สุดพวกเขาก็มีเงินมากพอที่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆของตัวเองได้ วันแรกที่บ้านเสร็จสมบูรณ์ ลำดวนยืนมองบ้านด้วยน้ำตาที่กำลังไหลอาบแก้ม เธอภูมิใจในตัวเอง และที่มากไปกว่านั้น คือภูมิใจในตัวสามีอย่างธนงมา พี่ธนง เราทำได้แล้วนะพี่ ใช่จ้ะ เราสองคนทำได้จริงๆ เห็นแล้วหายเหนื่อย ทั้งสองยืนจับมือกัน มองดูบ้านที่พวกเขาสร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง นอกจากบ้าน ธนงและลำดวนก็เริ่มสร้างความมั่นคง โดยการซื้อที่ และนำเงินส่วนหนึ่งไปเปิดร้านขนมหวานให้ลำดวน ธนงและลำดวนยืนอยู่กลางลานกว้าง มองไปรอบๆอย่างไม่เชื่อว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเวลานี้ คือสิ่งที่พวกเขาเป็นเจ้าของ เพราะย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน พวกเขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีบ้านของตัวเอง ไม่มีที่ดินสักผืน ไม่มีเงินเก็บ แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้ เก็บหอมรอมริบแม้แต่เหรียญบาทเดียว ไม่เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อดทนต่อความเหนื่อยยากมากมาย เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง ลำดวนเงยหน้ามองฟ้า ดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลอ ฉันจำได้ ว่าตอนที่เราเริ่มต้น เราแทบไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อตะกร้าใส่ขนม ตอนนั้นฉันยังต้องยืมจากแม่มาใช้ก่อนเลย ธนงหัวเราะเบาๆพลางนึกถึงวันวาน ใช่ วันแรกเราขายไม่ได้ด้วยซ้ำ จนต้องเอาไปแจกให้ชาวบ้าน ลำดวน ยังจำความรู้สึกของวันนั้นได้ดี เวลานี้ทั้งสองยืนมองที่ดินผืนนั้น ในใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ นี่แหละ คือผลของความพยายาม เราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ แต่วันนี้ เรามีบ้าน มีที่ดิน และมีร้านขนมของเราเอง ธนงสวมกอดภรรยาคู่ชีวิตไว้แน่น ในที่สุด วันที่พวกเขารอคอยก็มาถึง ร้านขนมหวานของลำดวนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ มันไม่ใช่แค่ร้านเล็กๆริมตลาดอีกต่อไป แต่มันคือแหล่งผลิตขนมหวานที่ใหญ่ที่สุดในตำบลกวาดาย หน้าร้านเต็มไปด้วยลูกค้าที่มาร่วมแสดงความยินดี อย่างป้าสมศรี เจ้าของแผงที่เคยให้ลำดวนเช่าขายขนม ก็เดินเข้ามาก่อนใคร มองไปรอบๆร้านอย่างตื่นเต้น โห นี่ร้านขนมของลำดวนจริงๆเหรอ ใหญ่โตเชียว ลำดวนยิ้มกว้าง มือยังเปื้อนแป้งจากการปั้นขนม ใช่จ้ะป้า ขอบคุณที่มานะ ป้า ไม่มาไม่ได้ คนขยันขยันอย่างเอง มันต้องได้ดีแบบนี้แหละ ป้าสมศรีเอ่ยชม ธนงยืนมองทุกอย่างด้วยความภาคภูมิใจ เขาหันไปหาภรรยา ลำดวนพยักหน้ารับ และทั้งคู่ก็ยิ้มให้กัน วันเปิดร้านวันแรก ทำให้ขนมขายดีเป็นเทน้ำเททา จนปิดร้านได้ไวกว่ากำหนด ธนงยังคงภูมิใจกับสิ่งที่เห็น ตอนนี้พวกเขามีร้านเป็นของตัวเอง มีบ้าน มีที่ดิน มีความมั่นคงที่สร้างขึ้นมาจากหยาดเหงื่อและแรงกายของพวกเขาเอง พี่ธนง ถ้าวันนั้นเรายอมแพ้ วันนี้เราคงไม่มีร้านแบบนี้แน่ๆ ใช่แล้วจ้ะลำดวน ลำดวน มองไปที่ข้าวเหนียวมะม่วงถาดใหญ่ตรงหน้า ขนมที่เธอทำมาตลอดหลายปี โดยวันนี้มันกลายเป็นขนมหวานที่สร้างชื่อเสียงในตำบลไปแล้ว ร้านขนมของลำดวนเริ่มเป็นที่นิยม เจ้าของร้านกาแฟมาติดต่อ ขอซื้อลอดช่องไปขาย ไหนจะแม่ค้าขายอาหารเช้า มาขอรับข้าวเหนียวมะม่วงไปวางขายเพิ่ม ป้าสมศรีก็สั่งขนมไปใช้ในงานบุญแทบทุกเดือนอีก พวกเขาไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่พวกเขามั่นคงและมีความสุขกับชีวิตที่พวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยกัน เปิดร้านได้1 ปี ลำดวนก็ท้องลูกชายคนแรกให้ธนงได้ชื่นใจ หลังจากนั้นอีก2 ปี ก็คลอดลูกสาวเพิ่มอีกคน ครอบครัวจาก2ก็เพิ่มมาเป็น4เป็นครอบครัวที่อบอุ่น วันหนึ่ง จู่ๆก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาถามธนงว่า ลุงครับ ผมเห็นลุงมีบ้าน มีเงินทอง มีรถคันใหญ่ๆขับ แต่ทำไมลุงยังทำงานหนักทุกวัน ธนงยิ้มก่อนจะตอบว่า เพราะความขยันไม่เคยทำร้ายใครนะสิ